เดี๋ยวก่อนอันนี้เป็น รีวิวอาหารถูกไหม
ใช่ใช่
ทีเนี้ยพอดีร้านผมเป็นร้านกาแฟโบราณ
ครับ
แต่ว่ามันมีอยู่เมนูหนึ่ง
อ่า
ซึ่งเป็นเมนูฟิวชั่นสำหรับวัยรุ่นเลย
อ่า
เป็นชาดำเย็น กับยาคู
โอ้
มันจะเป็นเหมือนกินชามะนาวแล้วไปใส่นม
อ่าฮะ
หรือกินชานมเย็นแต่ไปบีบมะนาวใส่
อ่า
แต่มันจะได้อารมณ์ว่ามันมีกลิ่นยาคูติดขึ้นมา
ครับ
นั่นเป็นเมนูวัยรุ่นจะถามอยู่ว่าไหวไหมถ้าไหวเดี๋ยวผมเลี้ยง
เฮียบอกเลี้ยงก็เลยลองเลย มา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 ติดตามกันครับติดตามครับ มาแล้วครับ อันนี้คือ
ชาดำยาคูครับ
ชาดำชาดำยาคูชายา อร่อยอร่อย มันมีความเป็นชาดำชาที่ไม่ได้ใส่นมนะ แต่ใส่ยาคูเพิ่มกลิ่น ในความเปรี้ยว แล้วก็มีความหวานอมเล็กๆ ไม่ใช่หวานเจี๊ยบไม่ได้หวาน แล้วก็ไม่ได้มันนม ดีอ่ะดี ผมว่าใส่ยาคู อร่อยกว่าใส่ ชานมธรรมดา แล้วก็ได้ความเปรี้ยวเหมือนชามะนาวด้วย เออ ดีอ่ะดี